อาจารย์คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับที่จะเกิดโรคระบาด Covid-19 และรอบที่2จะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจอย่างไรบ้างและต้องรับมืออย่างไรนะครับจากดารวิส
ครับก็อันนี้คือการวิเคราะห์เศรษฐกิจใช่ไหมครับโอเค
ฮะเอานี่ก่อนฮะเอาประเด็นนี้ก่อนนะอินชาอัลลอฮ์
ในระลอกนี้นะครับพวกเราก็ควรจะระวังเอาไว้นะครับนั่นก็คือรัฐบาลเนี่ยเงินที่จะมาช่วยเหลือเหมือนแบบเก่านี่คงจะหมดแล้วนะครับทีนี้ เรื่องการสร้างนะฮะ infrastructure หรือว่า ecosystem นะฮะที่ support เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ขึ้นมา
ครับ
ง่ายกว่าเดิมเนี่ยก็คงจะยากแล้วเพราะว่าเอาเงินไปทำถนนหมดแล้วนะฮะอันนี้ขอโดนแบนไหมเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวผมบินฮะ โอเคฮะ
ทีนี้ก็คือกำลังจะบอกว่าสิ่งที่จะมาสนับสนุนเราเหมือนรอบที่แล้วคงไม่มีแล้วนะครับทีนี้
อืม
เราคงจะต้องพึ่งตัวเราเองเราคงจะต้องพึ่งเขาเรียกว่าผักที่เราปลูกเมื่อรอบแรกนี่แหละครับอย่าเพิ่งทิ้งไปนะครับให้ปลูกต่อไปนะให้เลี้ยงปลาต่อไปเลี้ยงไก่ต่อไปนะครับทีนี้ระลอกใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อโควิดมาเร็วกว่าเดิมเนี่ยนะครับเชื่อว่าวิกฤตจะเร็วขึ้นกว่าเดิมใครที่มีเงินสดไว้นะครับก็ถือเงินสดซะครับใครที่
อ่า ครับ ก็คือถือนี่ในที่นี้คือหมายถึงว่าอย่าไปลงทุนหรือว่ายังไงฮะ
ถูกต้องฮะอย่าไปลงทุนเยอะๆนะครับ
อ่า
มี รถอยู่แล้วก็ใช้ไปก่อนนะครับถ้าไปนอกจากว่าใครมีเงินก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีเงินจำกัดก็ใช้อันเก่าก่อนนะครับถ้าใช้ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์เขาใช้ไปก่อนนะช่วงนี้ต้องประคองตัวให้มากที่สุดเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะ
ครับ
เศรษฐกิจภายในประเทศนะครับถ้าเราดูต่างประเทศก็ยิ่งแล้วมีอิทธิพลต่อการเงินนะฮะต่อภาวะเศรษฐกิจถ้าอเมริกาเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยนะฮะทั่วโลกก็จะตกต่ำด้วยอเมริกาเนี่ยก็ฟื้นไม่ได้แน่นอนนะฮะตอนนี้ก็วันละเท่าไหร่วันละ
อืม
60,000 นะครับติดเชื้อโควิดก็ทำให้เขานั้นอาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่วิกฤตอย่างเงี้ยอีกนานแล้วนับประสาอะไรกับประเทศนะประเทศ
โอ้ นะฮะ โอ้นะฮะ
อื่นๆนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำก็คือใครที่กำลังทำงานอย่าเพิ่งลาออกนะครับใครที่มีเงินก้อนนึงก็
ครับ
เก็บเงินสดไว้ก่อนนะครับเงินสดดีที่สุดนะฮะเงินสดหรือว่าทองคำก็ได้นะครับถือไว้นะครับหรือใครที่มีสิ่งที่มันไม่
อืม
สภาพคล่องสังหาริมทรัพย์หรือว่ามีทรัพย์สินที่ไม่ใช้ก็เอาไปขายเปลี่ยนเป็นเงินสดซะ
มีที่ดินแห้งๆไว้
นะครับให้มากที่สุด
มีที่ดินแห้งๆไว้อยู่กับบ้านเนี่ยคือเอาไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินให้หมดก่อนตอนนี้ให้รีบๆหรือว่าไงใช่
ถ้ามีที่ดินก็คือให้ปลูกเป็นริสกี
อ่า
ที่มาจากฟากฟ้านะครับที่อัลลอฮ์ส่งมาแล้วก็เราปลูกเนี่ยแล้วก็ผลผลิตมันก็จะออกมานะครับก็ทำให้เราได้บริโภคนะครับ
ครับ มาชาอัลลอฮ์
อันนั้นต่างหากอันนั้นคือยั่งยืนนะครับ
ยังยืนนะฮะ
ผมหมายถึงว่าอย่างอื่นเช่นถ้ามีรถ2คันถ้าไม่ใช้อีกคันนึงเนี่ยอยู่ในโรงรถเนี่ยก็ขายซะ
ขายถ้า
นะครับถ้ามี
อ๋อ
มีรองเท้าเยอะๆรองเท้าแพงๆก็ขายไปเลย
นะฮะ ผมต้องขายแล้วนะ อัลลอฮ์นะฮะหมดไม่ใช่อืม
ไม่ถึงว่า ไม่ต่อไปเนี่ยก็จะไม่มีคนซื้อนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังซื้อนะครับตอนนี้ถ้ายังมีคนซื้ออยู่ก็
อ๋อแสดงว่ามันจะแย่เนี่ยมันจะแย่ไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ใช่ไหมฮะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ใช่ไม่มีใครเดาได้เลยครับเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาก็คาดเดาภาวะเศรษฐกิจแบบอื่นแต่พอมาวันนี้เนี่ยนะครับพอเจอโควิดเมื่อวานเนี่ยนะครับองค์แต่ละคนออกมาคอมเมนต์เกี่ยวข้องกับ
อืม
ตลาดหุ้นนะครับเกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจในระยะนะครับอาจจะต้องหนักกว่าเดิมนะครับ
ครับ อัลลอฮ์นะฮะดุอาฮะพี่น้อง